ครับวันนี้จะมาสาธิตนะครับ การประกอบ recliner นะครับ ใส่เบาะนะครับ ใส่พนักพิงนะฮะ อ่าเริ่มครับ
อันนี้ออก เอาอันนี้ออกเสร็จแล้วก็ยกขึ้น
ครับจะมีเหล็กอยู่สองสองด้านนะครับยิงก้านนะครับ เสียบเข้าร่องด้านนี้นะฮะซ้ายขวานะครับ เสียบครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้ด้วย
เสียบสองข้างนะครับ โอเค พอลงแล้วกดนิดนึงนะครับ โอเค เข้าล็อกแล้วครับ อีกตัวนึงนะครับ สังเกตดูครับจะมีเหล็กอยู่สองข้างนะครับ
อันนี้ก็ตัวนี้
ด้านนี้กับด้านนี้นะฮะ
มันมีล็อกมันอยู่เลยนะ
อ่า จะมีล็อกด้านข้างนะครับ สองข้าง อ่าเราค่อยสวมลงไปนะครับ
หยุด
สวมด้านข้างให้ลงล็อกนะครับ ให้เข้าพร้อมกันนะครับ กด จะลงล็อกนะครับ
ประมาณนี้
เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆครับ อตอนถอดยังไง
ตอนถอดก็เอามานี่ดึงออกมา
นะครับ จะมีสลักตรงนี้นะฮะให้ง้างนะครับ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เนี่ยฮะ ง้างแล้วก็ยกพร้อมกันนะครับสองข้าง นะฮะ ง่ายๆนะครับ โอเค
เนี่ย
ง้างสลักสองข้างพร้อมกันนะครับแล้วยกขึ้นนะครับ